สาระออฟโรดวันนี้ครับ อัปเดตครั้งสำคัญจากครั้งที่แล้วใช่ไหมเรามาเยี่ยมชมกันตรงนั้นยังเป็นที่โล่งๆอยู่เลย
ใช่ ใช่
ซี เอส
ใช่
เค Auto Gear ของเรานะครับ
ใช่
อยู่กับพี่ชยุทธวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว
นี่
CHK Autogear สำนักใหม่
อ่า ใช่
ห่างจากที่เดิมไกลไหม
ห่างจากที่เดิมประมาณสักสิบกิโล
จริงๆ ถ้าใครจะมาที่นี่ก็คือ search จากเพจเดิมก็ได้
ใช่
ครับ search ก็จะมาเจอที่นี่ละ
ใช่ครับ
งาน service ทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่แต่รับรถ
คือ จะวางคานอัปเดตเหมือนเดิม
รับรถบ้านมากขึ้นอ่า
จริงๆ concept ของการขยายแล้วทำให้เป็นมาตรฐาน เพราะว่าที่นี่จุดขายคือรองรับงานต่างประเทศนี่แหละ
ใช่ครับ
พอลูกค้าดูไบลูกค้ามีกี่ประเทศนะครับ
บังกาเลียอเมริกาเบลเยียม
มา
เนเธอร์แลนด์สวีเดน
เขาต้องการงานมาตรฐานทั้งสถานที่ในการประกอบเครื่องทั้งสถานที่แล้วก็เราก็ได้รับรองเขาด้วยเวลาลูกค้ามาจากต่างประเทศนะครับ
ใช่ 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 ใช่
ใช้เวลากี่เดือนผมว่าไวมากเลยนะ
เดือนเดียว
จากครั้งที่แล้วเรามายังเป็นแปลงถม
ใช่
โล่งๆอยู่เลยนะครับจากพื้นที่ถ้าเทียบกับที่เดิมใหญ่กว่าเดิมไหม
ใช่ โอ้ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมเยอะมาก
ใหญ่กว่าเดิมเยอะมากใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่ข้างนอกนะครับ จอดรถตรงนี้
ใช่ใช่
แล้วก็รองรับลูกค้าได้
นี่มารอแล้วเนี่ย
วางคะ วางคาน
นี่ข้างหลังเนี่ยมารอแล้ว
ที่ ที่เราอัปเดตไปครั้งที่แล้วนะครับคันนี้
นี่
แซดเจ
เอ็กซ์ เจ
แซด เจ คันนี้
จากชุมพรเอ้ยจากโน่นประจวบ
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราจะมา test คันนี้กันครับมา
รีวิวใช่
test คันนี้กันคันนี้ก็ของเจ้าของเจ้าสำนักเอง
ใช่ ใช่ vx80 นี่คันนี้ก็รอแล้วเนี่ยรอรอลั่น
vx80 คันนี้ ต้องบอกว่าติดตามไว้ให้ดีเพราะเดี๋ยวเราจะมีทริปทางไกลด้วยสำหรับคันนี้ว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวไปลาวไปลาวเดี๋ยวพาไปเที่ยวลาว
ว่าขับแล้ว สิบห้า บี มันกินน้ำมันเท่าไหร่กันแน่นะครับ
ใช่ ใช่
ว่าประหยัด สิบสาม สิบสี่ โลลิตรเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่อันนี้ Defender อ่าอันนี้เสร็จนานละแต่รอเจ้าของอันนี้เราย้ายมารอไว้ก่อน
Defender จริงๆเลย Defender Defender หนึ่งร้อยสิบ จริงๆเลย
ใช่
คือ
ใช่
หารถยากมากนะครับ ที่เป็นรถแท้แบบนี้
โคตรยาก
แล้วเป็น one ten คันนี้เท่าที่คุยกันตอนนั้นคือ step คือวางเครื่อง วาง
วางเครื่องแล้วก็เก็บช่วงล่าง ระบบช่วงล่างอันนี้เก็บใหม่หมดเลย
เก็บช่วงล่างระบบช่วงล่าง เก็บใหม่ก็คือเป็นคานระบบเดิมนี่แหละ
ใช่
เก็บใหม่วางเครื่อง เดี๋ยวเราเข้ามา
ข้างใน
ข้างในครับดูกันเดี๋ยวตรงนี้เขาลงรถ
ไปข้างใน
ด้านนี้ออฟฟิศเราทำอะไรครับ
อ่าอันนี้ออฟฟิศ เราไว้รองรับ
รับรองลูกค้า
อ่ารับรองลูกค้า
รับรองลูกค้า
อ่าเราเราก็จะมีโทรทัศน์มีเบาะนวดมีกาแฟกินมีอะไรครบ
ลูกค้าในไทยเราก็รองรับ
ใช่
คือไม่ว่าจะเป็นลูกค้า service เราก็รองรับคือ
ทั้งหมดทั้งหมดที่ที่ขึ้นชื่อว่าลูกค้า
งาน daily เนี่ยเข้ามา service ได้
ใช่
ห้องรับรองห้องรับรองนี่คือชั้นบนชั้นสองมี
เย่ ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
ข้างบนชั้นสองและจะเห็นว่าตรงนี้น่าจะทำเป็นโชว์รูมนะ
อืม โชว์รูมใช่
เพราะว่าเห็นมี
ใช่ครับ
shelf ที่จะ ไว้ตั้งสินค้าโชว์
ใช่
ทั้งหมดตรงนี้ที่บอกว่าจะวางเป็น
ไดโน่
dyno
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวรอจัดของจัดอะไรมันยังรกๆอยู่
ใช่เพราะเมื่อกี้ผมมาแล้วตรงนี้เหมาะที่จะเป็น dyno เพราะว่ามันเป็นที่ที่เปิดโล่งตรงนี้ทำได้
ใช่
เราไปดูที่ลิฟต์กันดีกว่านี่คือเพิ่งลงเลย
นี่ลิฟต์เพิ่งลงลิฟต์บน
ลิฟต์เพิ่งลงเลย มีลิฟต์เปิดอันหนึ่งไว้ยกรถแบบ
รถเก๋งรถเก๋งอ่าอ่า
คอกรถความสูงได้ ก็ทำได้นะครับ
ใช่ใช่
แล้วอุปกรณ์ลมนี่มาครบเลยนะมีทั้ง
ครบเลย เต็มระบบสามสิบแรง
เต็มระบบ สามสิบแรงเครื่องทำลมแห้งอย่างดีด้วย
ยังดี ใช่อันนี้เป็นห้องเก็บ spare part แยกเลย
เก็บ spare part
ยังดีเลย
แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน
เป็นสัดเป็นส่วนเลยเดี๋ยวจะทาสีแล้วเนี่ย
แล้ว ถ้าจะประกอบเครื่อง
ถ้าจะประกอบเครื่องห้องนี้
ห้องนี้
ห้องนี้ประกอบเครื่อง
เป็นห้องแบบ ระบบปิดติดแอร์อย่างดี
อ่า อ่า อันนี้
นะครับ
อันนี้จะเป็นห้อง เอ็กซ์ เอ็ม บี Engine
Engine
นี่เครื่องยนต์เราจะประกอบที่นี่แล้วก็จะสต็อกไว้ข้างใน
หมดเลย
แล้วก็ เอาไปที่ห้อง เอาไปที่ห้องโชว์
มันจะได้มาตรฐานดีแล้วเพราะว่ามันจะเป็นห้องควบคุม
ใช่ ใช่
ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเวลาเราประกอบ
ไม่ถูกต้อง control
แล้วก็ไปโชว์พอเสร็จแล้วเราก็จะมาโชว์ที่ห้องนี้
มาโชว์ตรงนี้ ใช่ เราก็จะมาโชว์ที่ห้องนี้ห้องนี้ก็จะมีพวก โช้คแบรนด์ เอ อาร์ บี พวก
พวก air lock พวกทุกอย่างที่โชว์ได้
ทุกอย่างอ่ะอ่าเรามาโชว์ที่นี่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นของ custom หรือว่าของที่เป็นของแบรนด์เราก็มีให้ลูกค้าลูกค้าอยากจะเซต
ใช่
เอ อาร์บี
ใช่ถูกต้อง
จาน ดี บี เอ ระบบเบรกอะไรเนี่ยได้หมดเลย
ถูกต้องครับ
ได้หมดเลยแล้วครบเลยนะครับคือ สมมุติว่าเป็นรถแบบรถเดิมๆออกห้างมาป้ายแดงอยากเซ็ตโช้คก็มาได้
มาได้
เลือก feeling เลือกแบรนด์ได้แล้วก็จัดได้เลย
ใช่ใช่ จัดได้เลยมีสต็อกหมดครบ
แล้วแต่เลยตามงบเลยนะครับมีสต็อกครบหมดทุกอย่างคือ
ทุกอย่าง ใช่
จะเป็นรถ custom full set วางคานหรือเป็นรถแบบอยากแค่ลงแม็กจัดเบรก
ใช่ ใช่
เซ็ตช่วงล่างได้หมดณวันนี้ได้หมด
ได้หมด ได้หมดได้หมดครบเลยมีสต็อก
ทั้งลูกค้าไทยลูกค้าต่างประเทศ
ต่างชาติใช่
ต่างชาติครบเลยที่นี่ ตรงนี้ถมจากถนนประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
ปลอดภัยสบายหายห่วงแน่นอน
เรื่องน้ำไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
ใช่
ก็
เรื่อง
จะ full set กัน อีก สองสาม วันนี้แหละ
ภายในอาทิตย์หน้า สมบูรณ์ร้อย
สมบูรณ์ร้อย
ไฟสามร้อยแปดสิบก็จะมา อันนี้รอไฟสามร้อยแปดสิบ
ตั้งเครื่อง
ใช่
กลึงเครื่อง ซี เอ็น ซี ได้แล้ว
ใช่
พอคราวนี้
พวกนี้ไฟสามร้อยแปดสิบพวกนี้ พวกนี้เนี่ยกับไฟสามร้อยแปดสิบ
แสดงว่าต่อไปที่นี่ก็คือวางคานได้หมด ทำสีหมดเพราะว่าอุปกรณ์ทำไดแอร์ทำทุกอย่างมีครบหมดแล้ว
ใช่ ครบแล้ว เราทำเต็มระบบเลย
ครับ ใช่ มันก็จะ มีทั้งโน้ตฮาวของการทำรถ service daily เข้ามาเลย
ใช่
daily มีห้องรับรองเรียบร้อย ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเก็บเงินหลายหลายแสนมาทำทีเดียวไม่เป็นไรครับ
ใช่ ใช่
มาเป็นรถป้ายแดงเข้ามาเลย
ใช่
อยากได้ feeling แบบไหน
บอก
อย่าง Fortuner ป้ายแดงอย่างเงี้ยอยากได้ feeling นุ่มหนึบมาเลย
ใช่ ยกสองนุ่มหนึบขึ้นอยู่กับความต้องการราคาก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของของ
อ่า ไม่ต้องวางคานก็ได้ยกสองก็ได้มาจัดทรงลงล้ออะไรได้หมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องใช่
เซ็ตช่วงล่างได้หมดครบทุกอย่างนะครับก็เดี๋ยวได้เจอกัน
ใช่
น่าจะอาทิตย์หน้าครบแล้ว
อาทิตย์หน้าหลังสงกรานต์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรถก็จะเต็มแน่นๆเหมือนเดิมแต่มีที่รับรองเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
คือที่นี่ต้องบอกว่าจุดเด่นจุดขายก็คือลูกค้าต่างชาติที่เขาไว้วางใจเรา
ใช่
นะครับคือมาเห็นงานแล้วชอบเราก็อยากจะเหมือนกับคืนกำไรให้ลูกค้า
ถูกเรา
อยากจะให้เขาสบายบ้าง
อืมอืม
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีรถอัปเดตอย่างที่ชมไปแล้วเราก็จะมาแวะเวียนเยี่ยมเยียนกันอีกโอเคขอบคุณมากครับพี่ชยุทธโอเคครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับครับ